สวัสดีครับ จาก BJBROTHERS นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำคอมแบทกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถูกต้องแล้วครับ เป็นรองเท้าคอมแบทยี่ห้อ A-Tap นะครับ รุ่น VC ศูนย์ หนึ่ง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่ารายละเอียดของรุ่น VC ศูนย์ หนึ่ง Combat คู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับรองเท้าคอมแบทรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังเทียมนะครับ ไม่ใช่หนังแท้ ก็จะส่งผลให้ราคาไม่แรงมากนะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมภาพรวมของรองเท้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็มีเชือกนะครับ ดูพื้นก่อน พื้นก็จะเป็นพื้นยางนะครับ ซึ่งก็จะมีความยืดหยุ่นและก็เหนียวหนึบ ก็จะมีฝีเข็มการเย็บพื้นนะครับ หนังนะครับก็ขัดง่ายขึ้นเงาสะดวกนะครับ เหมาะได้ทั้งเหมาะสำหรับสวมใส่ตามมาตรฐานของราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ อปพร ชรบได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาลองชมกันหลายๆมุมนะครับสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รองเท้าคอมแบทรุ่น VC ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ยี่ห้อ A-Tap ครับผม
สำหรับข้อมูลดีๆนะครับ ช่องทาง YouTube กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ สำหรับช่องทาง Facebook กดไลค์ กด Follow และกดแชร์นะครับ หรือสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ไซน์ BJBROTHERS นะครับ โดยการพิมพ์หรือสแกนตรงมุมขวาบนของหน้าจอก็ได้นะครับ